สวัสดีค่ะ เวลาดี 21:30 น.ถึง 22 น.วันนี้นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมรายการคนคุยข่าวค่ะ อยู่กับดิฉันศิรินทิพย์ประทุมนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แน่นอนว่าเราก็จะมาเจอกันแบบนี้นะคะ วันนี้แน่นอนก็มีเรื่องราวสาระต่างๆนะคะ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทักทายด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง NBT 11 ภาคกลาง รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ PRD นะคะ หรือว่าท่านใดที่ติดตามประเด็นต่างๆย้อนหลังนะคะ YouTube Facebook รวมไปถึง TikTok ใช้ชื่อเดียวกันว่าคนคุยข่าวนะคะ วันนี้คนคุยข่าวค่ะ มีเรื่องราวนะคะ ช่วงแรกเป็นคุยข่าวดีก็มีเรื่องราวมาฝากกัน ถือว่าเป็นเรื่องดีๆก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลมีการหนุนในเรื่องของการประกวดข้าวหอมมะลิไทย เป็นข้าวคุณภาพ ซึ่งหลายๆประเทศก็ยอมรับนะคะว่าข้าวหอมมะลิของไทยเป็นข้าวที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะข้าวหอมมะลินะคะ ถือว่าเป็นข้าวในตลาดข้าวพรีเมียมที่มีชื่อเสียงได้รับความนิยมจากผู้บริโภคมากที่สุด แล้วก็ประเทศไทยเองก็เป็นผู้ผลิตข้าวรายสำคัญของโลก ในเรื่องของการส่งออกก็ อยู่ที่ปีละประมาณ 8.76 ล้านตันนะคะ ก็คือ 8 ล้านตันเศษๆอันนี้เป็นข้อมูลของปี 2566 ที่มีการส่งออกข้าวไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ ทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะมีการจัดประกวดในเรื่องของข้าวหอมมะลิประเทศไทยประจำปี 2566 โดยมีการเปิดให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลิส่งข้าวเข้าประกวด ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางอีสานทางเหนือที่ปลูกข้าวเยอะๆแบบนี้นะคะ มาส่งเข้าประกวดกันเพื่อที่จะเฟ้นหา และอนุรักษ์ข้าวหอมมะลิคุณภาพชั้นเลิศ เป็นการส่งเสริมการปลูกในเรื่องของข้าวหอมมะลิคุณภาพดีด้วย แล้วก็เป็นการสร้างต้นแบบเกษตรกรด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการ MOU หรือว่าบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันในเรื่องของการซื้อขายล่วงหน้าในราคานำตลาดปริมาณกว่า 343 ตันนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันในเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ที่มีการจัดประกวดข้าวหอมมะลิค่ะคุณผู้ชม อย่างที่บอกไปนะคะว่าประเทศไทยเองถือว่าเป็นอันดับต้นๆในเรื่องของการส่งออกข้าวหอมมะลิ แล้วก็ข้าวหอมมะลิของไทยเรียกได้ว่าพรีเมียมมากๆ เป็นที่ถูกอกถูกใจมากๆนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีข้าวอยากที่จะนำเข้าไปประกวดก็ไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ ทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ และนี่ก็คือคุยข่าวดีของคนคุยข่าวในช่วงแรกค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้า คุยข่าวใหญ่มีเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งเองที่เราจะฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน หรือว่าเรื่องราวต่างๆของรัฐบาล เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ในขณะที่บางคนเห็นความสำคัญของน้ำเพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินวิถีชีวิต แต่ขณะเดียวกับบางคนเปรียบน้ำคือทุกลมหายใจของชีวิต เพราะภัยแล้งไม่ได้สร้างเพียงความแห้งแล้งหรืออากาศที่ร้อนเท่านั้น แต่นับเป็นบ่อเกิดแห่งภัยพิบัติและหายนะที่ล้วนส่งผลต่อทุกชีวิต ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่จากไกล ค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ตัว จนในที่สุดก็ถึงตัวเรา
เจอกับวิกฤตภัยแล้งรุนแรงนะครับจากปรากฏการณ์เอลนิโญฮะนาข้าวเริ่มขาดน้ำแห้งตายครับ
เกิดไฟป่าบนภูเขาบริเวณบ้านศาลา
ค่าฝุ่น PM ยังอยู่ในระดับอันตรายหลายพื้นที่
จงอย่ารอให้ความเสียหายจากภัยแล้งทำลายชีวิต แต่จงร่วมปกป้อง ป้องกัน และเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถลดความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น หยุดทำลายสิ่งแวดล้อม ลดการใช้น้ำโดยไม่จำเป็น ละต้นเหตุการเกิดโลกร้อน วิกฤตภัยแล้งแก้ได้ ถ้าช่วยกัน
คนคุยข่าวเจาะลึกทุกประเด็นข่าวให้ชัดเจน ด้วยเนื้อหาที่ย่อยง่าย ได้ประโยชน์ ดูแล้วจบครบประเด็นสำคัญ
หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยคือต่างคนต่างมีหน้าที่และความจริงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
จะไปส่งผลให้ฝุ่น PM 2.5 ลดลงถึง 20 ถึง 24%
สำหรับหลาย ๆ คนที่รอคอยในช่วงปลายปีของฤดูหนาว แล้วก็เตรียมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ด้วย
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21:30 น.ถึง 22 น.ดูทีวีเปิด NBT 11 ภาคกลาง ดูออนไลน์ เปิด PRD.
มาในช่วงที่ 2 ของคนคุยข่าวเป็นคุยข่าวใหญ่ แต่ว่าอย่างที่เราบอกกันว่าเราจะฝ่าวิกฤตภัยแล้งไปด้วยกันนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะภาคตะวันออกที่เป็นเมืองผลไม้อย่างจันทบุรีตราดระยองที่ประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งค่ะ แต่ว่านี่นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็ประสบภัยแล้งหนักฝนไม่ตกนานกว่า 2 เดือน อากาศร้อนจัดอุณหภูมิทะลุ 42 องศาเซลเซียส ก็ส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งช่องทางในอำเภอเทพสถิตได้รับผลกระทบอย่างหนักลำคลองน้ำแห้งขอดทุเรียนยืนต้นตายกว่า 200 ต้นก็เสียหายนับแสนบาทค่ะ นายวิทยานาดีอายุ 63 ปีอยู่ที่ตำบลนายางกลัดนะคะที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะคะบอกว่า ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งอย่างหนักกว่าทุกปีที่ผ่านมาทำให้ทุเรียนพันหมอนทองบนเนื้อที่ 8 ไร่ที่ปลูกไว้อายุกว่า 8 ปีที่กำลังเติบโต 200 ต้นกำลังออกผลผลิตเลยค่ะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวกำลังยืนต้นตายเกือบทั้งหมดเลยนะคะบางต้นมีสภาพต้นแห้งใบร่วงเหลือแต่กิ่งบางต้นใบเริ่มเป็นสีเหลืองส่วนยอดบนเนี่ยก็แห้งตายนอกจากนั้นผลผลิตที่กำลังจะเก็บผลออกขายในอีกไม่กี่เดือนก็พลอยร่วงหล่นเสียหายไปด้วยเช่นกันมูลค่าความเสียหายตอนนี้เนี่ยตีประมาณคร่าวๆไม่ต่ำกว่าแสนบาทแล้วนะคะ โดยเฉพาะปีนี้แล้งหนักมากฝนทิ้งช่วงห่างมานานกว่า 2 เดือนแล้วบางวันมีก้อนเมฆลอยปกคลุมมืดคลึ้มเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนหนักมากเพราะว่าทุเรียนพันหมอนทองที่ปลูกไว้ทยอยแห้งตายทั้งหมด ตนเองมีสระน้ำอยู่1สระสูบน้ำเนี่ยรดวันละ1ครั้งครั้งละประมาณ10นาทีเฉพาะในช่วงเย็นเท่านั้นเนื่องจากน้ำในสระเนี่ยที่มีเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอเพราะว่าความแห้งแล้งทำให้น้ำในสระเริ่มแห้งขอดอยู่ที่เหลืออยู่เนี่ยก็อยู่เพียงก้นสระเท่านั้นก็ทำให้ต้นทุเรียนอายุกว่า8ปี200ต้นขาดน้ำทยอยยืนต้นตายเกือบหมดนะคะหากฝนยังไม่ตกลงมาในเร็วๆนี้ก็คาดว่าทุเรียนที่กำลังแห้งเหี่ยวใกล้ยืนต้นตายก็คงไม่รอดแม้แต่ต้นเดียวก็เลยอยากจะขอวิงวอนหน่วยงานภาครัฐเร่งหาแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ทุกปีเมื่อถึงหน้าแล้งจะมีการทำฝนเทียมช่วยเกษตรกรแต่ว่าปีนี้เนี่ยยังไม่เห็นมีฝนเทียมแม้ว่า ข่าวก็ยังไม่เห็นทุเรียนที่ยืนต้นตายขนาดนี้มูลค่าความเสียหายรวม8ไร่เนี่ยเป็นเงินประมาณ 200,000 คนทำสวนเหนื่อยมากก็ต้องมาเจอกับวิกฤตฝนแล้งไม่มีน้ำใช้ทำให้ความหวังในปีหน้าก็คงไม่มีทุเรียนได้เก็บผลผลิตก็คงสิ้นหวังไปเลย รู้สึกรันทดจิตใจต้องยืนมองต้นทุเรียนที่ปลูกมากับมือเนี่ย มันแห้งเฉียวเฉาแล้วก็แทบจะยืนต้นตายไปต่อหน้าต่อตานะคะซึ่งในปีต่อไปก็คงต้องหาซื้อสายพันธุ์ทุเรียนมาปลูกทดแทนต้นที่ตายไปอีกก็ไม่รู้ว่าจะเกิดปัญหาภัยแล้งอีกหรือไม่หรือว่าเกิดภัยแล้งเหมือนกับเช่นนี้ที่ประสบปัญหาอีกหรือไม่ก็ต้องรอต่อไปค่ะ มาดูที่เรื่องของการคมนาคมค่ะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะได้มีการเปิดเผยถึงแนวทางการดำเนินการนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายมั่นใจว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ปีหรือว่าช่วงกันยายน 2568 รถไฟฟ้าทุกสีทุกสายจะเข้าร่วมนโยบายทั้งหมดขณะที่รถไฟฟ้าสีอื่นที่อยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างและเตรียมก่อสร้างซึ่งเมื่อโครงการแล้วเสร็จหากตนยังดำรงตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ขอยืนยันว่าจะผลักดันให้เข้าร่วมนโยบายทั้งหมดเช่นเดียวกัน คุณสุริยะค่ะรองนายกนะคะท่านยังกล่าวต่อว่านโยบายดังกล่าวนอกจากเป็นการลดภาระค่าครองชีพของประชาชนก็ยังสามารถลดปัญหา PM 2.5 ในขณะนี้ได้อีกด้วยเนื่องจากประชาชนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวก็มีการปรับเปลี่ยนการเดินทางมาใช้รถไฟฟ้าแทนรวมถึงยังแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในพื้นที่ได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาแนวทางการจัดเส้นทางฟีดเดอร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายพร้อมกับคาดว่าภายในระยะ 2-3 เดือนนี้จะเห็นความชัดเจนซึ่งนอกเหนือจากขสมก.แล้วหากเอกชนรายใดเองที่มีความพร้อมด้านการให้บริการขนส่งก็สามารถเข้าร่วมการจัดเส้นทางฟีดเดอร์ได้ซึ่งแผนระยะสั้นจะผลักดันประมาณ 30 เส้นทางค่ะเพื่อที่จะรองรับการให้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีแดง ส่วนระยะต่อไปคาดว่าเป็นช่วงปี 2568 ถึง 2569 ก็จะมีการเพิ่มจำนวนเพิ่มเติมเพื่อรองรับการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสายสีเขียวสายสีชมพูและสายสีส้มและอีก 66 เส้นทางจะดำเนินการในระยะถัดไปตั้งแต่ปี 2560 ขออภัยค่ะ 2570 เป็นต้นไปนะคะ ด้านแผนจัดทำพรบตั๋วร่วมขณะนี้ก็มีการเจรจากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว และอยู่ระหว่างพิจารณาถึงหลักการด้านต่างๆที่มีความเหมาะสม เบื้องต้นคาดว่าภายในปี 2568 ก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันยังได้มีการจัดเตรียมแผนจัดตั้งกองทุนเพื่อชดเชยผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องจากมาตรการดังกล่าวนะคะโดยเม็ดเงินจากกองทุนที่จะนำมาชดเชยนั้นจะมาจากการขอรับการสนับสนุนจากกองทุนอนุรักษ์พลังงานการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลแบบนี้เป็นต้น ทางด้านของนายสรวงศ์เทียนทองค่ะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยมีการเปิดเผยนะคะบอกว่า 3 พฤษภาคมนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะมีการจัดกิจกรรมสรุปการดำเนินงานของพรรคเพื่อไทยและสรุปผลงาน ของรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังภายใต้ทีมงาน 10 เดือนที่ไม่ต้องรอทำต่อให้เต็ม 10 ตั้งแต่ที่รัฐบาลเริ่มเข้าไปบริหารราชการแผ่นดินวันที่ 1 กันยายน 2566 จนถึงวันนี้นับเป็นเวลากว่า 240 วันหรือประมาณ 9 เดือน ขณะนี้กำลังเข้าสู่เดือนที่ 10 ซึ่งพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ตัดสินใจอย่างถูกต้อง ซึ่งในวันนี้ได้มาทบทวน ถึงการตัดสินใจที่ทำการจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่ต้องรอให้สมาชิกวุฒิสภาหมดอายุในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ เพราะหากเรารอความสำเร็จที่กำลังจะทยอยออกมาก็จะไม่เกิดขึ้น นอกจากนี้ภายในงานก็จะมีการเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจ.ในนามของพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการประกาศความพร้อมและความสำเร็จในการทำงานที่ผ่านมาของนายกอบจ.ในนามของพรรคเพื่อไทยในสมัยที่ผ่านมาที่เคยได้รับความไว้วางใจและตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี รวมถึงจะมีการเปิดตัวเพื่อไทยปาร์ตี้อะคาเดมี่ซึ่งจะมีการรวบรวมหรือว่าเก็บเกี่ยวผลงานของพรรคเพื่อไทยไว้นะคะ ขณะที่นางสาวขัตติยาสวัสดิผลระบุแบบนี้รัฐบาลเพื่อไทยภายใต้การนำของนายเศรษฐาก็จะใช้เวลาทุกวินาทีในการบริหารประเทศอย่างคุ้มค่าที่สุด และจะเดินหน้าผลักดันให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนตามที่สัญญากับพี่น้องประชาชนเอาไว้ให้ได้ ภารกิจผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้ให้ไว้กับประชาชนพร้อมมั่นใจหากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเดินหน้าอย่างมียุทธศาสตร์และได้รับการสนับสนุนจากพลังของพี่น้องประชาชนอย่างท่วมท้นเนี่ย ก็จะมีโอกาสเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยเกิดขึ้นภายในระยะเวลา 4 ปีของรัฐบาลชุดนี้อย่างแน่นอน ทางด้านของนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติค่ะมีการกล่าวเพิ่มเติมภายในงานเนี่ยจะเป็นการสรุปผลงานการเดินหน้าเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคมอย่างเป็นระบบเป็นวิสัยทัศน์ของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ในอดีตและได้เริ่มอย่างเป็นรูปธรรมแล้วในสมัยของรัฐบาลนี้พร้อมย้ำว่าการเดินหน้าไปถึงเป้าหมายทุกเส้นทางในปี 2568 เพื่อลดค่าครองชีพให้ประชาชนรวมถึงการแสวงหาความร่วมมือทุกทางเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการรดน้ำหน้าบ้านทุกครัวเรือนกระตุ้นกำลังซื้อกระตุ้นการลงทุนให้เศรษฐกิจฐานรากโตทุกชุมชนวางฐานรากประเทศไปสู่ digital economy และคืนศักดิ์ศรีประเทศไทยในเวทีโลกได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ มาดูเรื่องนี้ค่ะหลังจากที่นายปานปีพหิทธานุกรลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนื่องจากถูกปรับออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องแต่งตั้งบุคคลที่ไว้วางใจและมีประสบการณ์ด้านการทูตเข้ามารับช่วงต่อล่าสุดก็มีการรายงานว่านายมาลิศเสงี่ยมพงศ์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนก่อนก็น่าจะเป็นตัวเต็งสำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่เศรษฐากล่าวว่าบุคคลนี้เนี่ยมีประสบการณ์ในวงการการทูตและการเมืองมาอย่างยาวนานทำงานอยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด มาลิศเสงี่ยมพงศ์ค่ะเป็นข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศที่มีประสบการณ์ยาวนานโดยได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งในสายงานการทูตอาทิเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งรับผิดชอบการสถานเอกอัครราชทูตของไทยในออสเตรเลียนิวซีแลนด์ปาปัวนิวกินีและนาอูรู เป็นอดีตเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟิจิซึ่งรับผิดชอบการสถานเอกอัครราชทูตของไทยนะคะในฟิจิด้วย นอกจากนี้ยังเป็นอดีตเอกอัครราชทูตประจำกรุงกาฐมาณฑุสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล จากประวัติการทำงานที่ยาวนานก็ทำให้มาริสรู้จักอย่างกว้างขวางในแวดวงการทูตมีความสัมพันธ์อันดีกับหลายประเทศประกอบกับประสบการณ์ในการบริหารงานระดับสูงก็ถือว่า มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะ 29 เมษายน นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีการโพสต์ Facebook ค่ะว่าตลอด หลายระยะเวลาที่ผ่านมาในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาถึงไม่ได้เป็นระยะเวลาที่นานมากแต่ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่มีค่ามากค่ะ ได้ร่วมวางแผนผลักดันงานต่างๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและกีฬาของประเทศไทยมามากมายดิฉันนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลอยากขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากองทุนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยกองทุนช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติกรมการท่องเที่ยวกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกรมพละศึกษามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติอพท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยและทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ร่วมมือผลักดันพัฒนาการท่องเที่ยวไทยและกีฬาในประเทศไทย แม้ว่าการเข้ามารับตำแหน่งในเวลาอันสั้นแต่ว่าถือว่าเป็นระยะเวลาที่มีความสุขมีคุณค่าที่ได้สร้างคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้ามาทำงานที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนให้การท่องเที่ยวไทยและวงการกีฬาไทยก้าวไปข้างหน้าขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นการโพสต์ Facebook นะคะเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะภายหลังราชกิจจานุเบกษามีการประกาศแต่งตั้งให้บุคคลดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีและพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินด้วยหนึ่งในนั้นก็มีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่หลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะ โดยบรรยากาศหน้าห้องทำงานของนายแพทย์ชลน่านก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะผู้สื่อข่าวขึ้นไปสังเกตบริเวณหน้าห้องทำงานก็พบว่ามีการปลดป้ายชื่อของนายแพทย์ชลน่านออกส่วนสิ่งของเอกสารต่างๆภายในห้องทำงานก็ถูกขนย้ายออกไปตั้งแต่เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา เหลือก็แต่เพียงเอกสารที่ไม่สำคัญบางส่วนที่นายแพทย์ชลน่านสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้ามาขนย้ายเพิ่มเติม อันนี้ก็เป็นความคืบหน้า ส่วนในเรื่องของอากาศร้อนค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีการกล่าวระหว่างเป็นประธานเปิดงานวันความปลอดภัยและอาชีวอนามัยสากลประจำปี 2567 ภายใต้หัวข้อผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อความปลอดภัยและชีวอนามัยถึงปัญหาสภาพอากาศว่าในปัจจุบันที่อากาศร้อนจัดโดยเฉพาะประเทศไทยขณะนี้เนี่ยอุณหภูมิประมาณ 40-43 องศาเซลเซียส ผู้ใช้แรงงานหากรู้สึกร้อนเกินไปเนี่ยให้พยายามจิบน้ำบ่อยๆเวลาทำงานให้ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆและไม่ควรสวมใส่เสื้อผ้าหลายชั้นเพื่อให้การระบายความร้อนเนี่ยดีขึ้นและที่สำคัญเวลาออกไปทำงานควรจะอยู่กันเป็นกลุ่มหากเกิดโรคลมแดดหรือว่าฮีทสโตรกเนี่ย จะได้ช่วยเหลือกันได้แล้วก็หลีกเลี่ยงการทำงานกลางแจ้งในขณะที่แดดร้อนๆด้วยเพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิในร่างกายไม่ให้ร้อนจนเกินไป นอกจากนี้นายพิพัฒน์ยังกล่าวนะคะยังฝากไปถึงเจ้าของกิจการหรือว่าผู้ประกอบการด้วยว่าควรจะดูแลผู้ใช้แรงงานในขณะทำงานในช่วงที่สภาพอากาศร้อนจัดให้ทำงานในที่ที่มีความเหมาะสมถ้าหากอากาศร้อนเกินไปควรงดทำงานกลางแจ้งหรือหากจำเป็นต้องทำงานกลางแจ้งโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรติดตั้งพัดลมไอน้ำเพื่อเป็นการลดอุณหภูมิให้กับลูกจ้างค่ะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะคะ จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยในช่วงของการทำงานเพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่าอากาศร้อนจริงๆค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยข่าวโซเชียลค่ะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
เกาะติดหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของฝ่ายนิติบัญญัติประเทศไทยกับเส้นทางสู่เก้าอี้สวชุดใหม่ ติดตามช่วงจับตาสวชุดใหม่ 67 ในรายการคนคุยข่าวกับอรรถเศรษฐ์ โรจน์รัตนโอภาสทาง NBT 11 ภาคกลางและทางออนไลน์ที่ PRD
กลับมาช่วงนี้คุยข่าวโซเชียลค่ะ มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ มีการโพสต์คลิปค่ะ เป็นคลิปวิดีโอขณะที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวชายคนหนึ่งที่ อยู่ในคดีเสพยาบ้าแล้วก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวไปที่โรงพักขณะอยู่ในรถเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการพูดคุยกับชายคนดังกล่าวมีช่วงหนึ่งที่ผู้ต้องหาบอกว่า ไม่ได้ชอบยาบ้าตำรวจจึงถามว่าทำไมไม่ชอบยาบ้ามันแพงเหรอผู้ต้องหาปฏิเสธแล้วก็รีบบอกว่ามันถูกแล้วมันถูกเหลือเกินเมื่อตำรวจถามต่อว่าถ้าไม่ชอบแล้วไปซื้อทำไมซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือถ้าไม่มีผมมันจะรั่วไหลไปหาเยาวชนหาเด็กๆไม่ใช่น้อยอ่ะผมก็เลยต้องดักเผาทำลายมันก่อนอ๋ออันนี้คิดได้ยังไง คลิปดังกล่าวนะคะมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากอย่างเช่นต้องมอบเหรียญกล้าหาญให้พี่เขาไหมเนี่ยทางการต้องเลื่อนตำแหน่งให้พี่เขาแล้ว2ขั้น3ขั้นก็ว่าไปถือว่าเป็นคนที่เสียสละเพื่อชาติแล้วก็ขอบคุณแทนน้องๆเยาวชนด้วยนะคะข้อความแบบนี้เนี่ยหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวเราไปดูคลิปค่ะ
ใช่ใช่โอ้โห
แล้วเราทำไมยาบ้านแพงเหรอ
ยาบ้ามันถูกครับถูกเกิน
ถูกเกินเหรอ
ถูกเกินครับ
โอ้แล้วมึงไม่ชอบประยุทธ์ทำไมอ่ะ
มัน ถ้าไม่มีผมมันจะรั่วไหลไปหาเยาวชนเด็กๆอีกไม่ใช่น้อยอ่ะ
นาที 50
อ๋อเราเลยทำลายหลักฐาน
จริง แล้วผมก็ต้องดักเผาทำลายมันก่อน
โอ
ประมาณนั้นครับใช่
้ ได้
ครับผมครับผมใช่ใช่โอ้โห
แล้วเราทำไมยาบ้าน
อ่ะนะคะก็เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยตรงตามที่หลายคนคอมเมนต์เข้ามาเลยว่าอาจจะต้องมอบเหรียญกล้าหาญให้นะคะ ลองไปพิจารณาดูอีกทีว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาทำถูกหรือเปล่านะคะแต่ว่าอย่างว่าแหละยาบ้าเป็นยาเสพติดนะคะก็ต้องถูกลงโทษกันไปนะคะวันนี้หมดเวลาของคนคุยข่าวแล้วค่ะดิฉันพร้อมทั้งทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
FC แบบตามหาท่านเยอะมากแบบทุกคนคิดถึงลุงตู่หมดเลยอ่ะใช่ใช่เอายังไงดี
หืม เหรอ เขาจะตามชมไอ้ตามดีหรือตามไม่ดี
เขาบอกว่าคิดถึงลุงตู่มาก
จ้าเหมือนกันบอกเขาคิดถึง
เขาบอกคิดถึงลุงตู่
บอกนะว่าทุกคนเราคิดถึงแล้วก็อยากให้คนตั้งมั่นในความดีและทำเพื่อบ้านเมืองกันต่อไปแล้วกันนะ
ค่ะค่ะท่านค่ะ
เมื่อจิตใจบริสุทธิ์ทุกคน
ค่ะท่านค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะท่านค่ะค่ะ
สวัสดีจ้ะ กราบลาครับ